มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ส่วนราชการในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ จัดการประชุมและทำประชาคม การจัดทำแผนงานตามโครงการเร่งด่วนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายไม่ท่วมไม่แล้งของนายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนหรือผลกระทบจากการจัดทำแผนงานโครงการพร้อมทั้งหารือชี้แจงทำความเข้าใจและหาแนวทางในการจัดทำแผนงานโครงการ และยืนยันความต้องการร่วมกันเพื่อให้ผลการพัฒนาเกิดประโยชน์สูงสุดและตรงตามความต้องการที่แท้จริงของชุมชน
นะครับก็น่าจะ ได้รับการอนุมัติงบประมาณหน่วยก็จะเริ่มเข้ามา
ณวัดขุนพรหมดำริ
ดำเนินการซึ่งหน่วย
บ้านอุปราชตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคาม
สำนักงานพัฒนาภาค 5 ก็จะแจ้งให้ส่วนที่เกี่ยวข้อง
จังหวัดมหาสารคาม
ได้ทราบต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณภาพและข่าวจาก ฝ่ายกิจการพลเรือนสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ